อะไรว่าชุมชนใหญ่ๆชุมชนหนึ่งห้าชุมชน
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pang Khing Family วันนี้นะคะ แม่อยู่กันที่เทศบาลที่ทำงานของน้องค่ะ แล้วเขามีงานสงกรานต์กันจ้ะ คือเขาจัดก่อนสงกรานต์นะคะ วันนี้ปันเป็นวันที่สิบสองเนาะ วันนี้คุณแม่จะพามาชมบรรยากาศ สงกรานต์ที่เทศบาลกันจ้า อย่าลืมติดตามดูด้วยนะคะ หลวงพ่อจะสาธุนะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ สาธุจ้า น้องจะลำแล้ว พี่โอดูหลานพี่โอนี่ มันจะลำ ถือได้เปล่า สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะ ที่เทศบาลก็มี รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุด้วย วันนี้ผู้สูงอายุก็มีประมาณห้าสิบหกสิบคนเลยทีเดียว คึกคืนกันมากเลยค่ะ บรรยากาศสำหรับวันนี้นะ อันนี้คุณแม่เก็บภาพมาฝากนิดหน่อยนะคะ ฮะ มันก็ต้องเปียกลูกส่งน้ำพระ ไปสิ พี่โดนัทก็มา
เอานี่มันรถอะไรวะเนี่ยยืดมาเลยรถอะไรวะเนี่ย
เขินเขินอ้าเย็น
ไปรถคุณยายไปเดินไปกับแม่ไป
เขินเขิน
ไปรถคุณยายไป
นี่นี่
อ่ะ
อ่ะอยากส่งน้ำพระก่อน
อ่ะ อ่ะแม่
ถึงเปล่า
แม่นำแม่นำ
อ่ะส่งน้ำพระก่อน ถึงเปล่าไม่ถึงไปข้างๆก็ได้นู่นน่ะ เอ๊ะ โอ้โห ว้าว ถึงเปล่าเออ อ่ะแล้วก็ สาธุยังสาธุค่ะ
ให้แข็งแรงนะลูกนะ ให้โตวันโตคืนนะลูก
งงงงคนเยอะ น้ำได้ค่ะ เองค่ะ สุขภาพแข็งแรงจ้า
โชคดีโชคดี
สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะโกง นะคะ
เช่นเดียวกับลูกนะ
ขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรง
น่ารักจังเลยยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
ง่วงนอน
ไม่ยิ้มเลย
ง่วงนอนง่วงนอนนะอยู่เย็นเป็นสุขนะ
ง่วงนอนสุขภาพแข็งแรงสุขภาพ แอบมาดูดิสิ โอ้ daddy ร้อน เอาอะไร เอาทำไมเขาไม่ได้อ๋อวิ่งไปเอาสิวิ่งไปเอา เดินไปเลย ไปเข้าไปข้างใน ว้าว สงสารคนถือฉัตรจังเลย ยอด เย้ แค่นี้ก็แย่แล้ว ปัง ช่วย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  ไหนลีโออยู่ไหนล่ะ อะไรอ่ะ ไม่มีปืน เราไม่มีปืนใช่ไหม แก๊งเด็กๆแก๊งเด็ก แก๊งเด็กๆเล่นน้ำจ้า แก๊งเด็กๆเล่นน้ำกันจ้า หนมไม่ดูรถอีกแล้ว เข้าถังแม่งเลย เยะมันร้อน มันร้อน เออ สู้กันแล้ว <laughs> สู้กันแล้ว เออเออเออ สู้กันแค่นี้แหละ แน่ <laughs> ทำไมยังไม่เปียกเลย <laughs> ว้าว Yes!
แล้วก็มีความว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าต้องมี ทาง ทางด้านของเราไม่ได้พูดเฉพาะไทยพวนนะ คนไทยเชื้อสายจีนสาววัฒนธรรมของตลาดเก้าห้อง ก็มีไทยไทยพวนแล้วก็ไทยจีนฉะนั้นเราไม่ได้เน้นเรื่องแต่ไทยพวนนะฮะแต่เราอยู่แบบพี่แบบน้องครับ
เปียกยัง โอ้ เอ๋
ด้วยสืบเชื้อสายกันมาจนเป็น
อ่า
อะไรว่าชุมชนใหญ่ๆชุมชนเอกห้าชุมชนเข้มแข็งมีศักยภาพ
ว้าว <laughs>
นะครับถึงจะมีห้าชุมชนสองตำบลสองหมู่บ้าน
แล้วพอ
แต่ก็ถือว่ามีความเข้มแข็งศักยภาพเหนียวแน่นแน่นหนาเราจะพิสูจน์ได้จากการแห่ขบวนแต่ละขบวนมาเห็นไหมครับความพร้อมความเพรียงความสามัคคีความร่วม
ภาพร่วมกับคณะนางรำ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวถ่ายนะเดี๋ยวท่าน ปลัดท่านนายกครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมเลยนะท่านผอ.พงษ์พันธ์สิริอยู่ไหน ประธานชมรมไทยพวนประธานสภาวัฒนธรรมท่านผอ.พงษ์อยู่ที่ไหนครับเชิญครับ ท่าน
ถ่ายยังไงให้หมด
ชัดชัยท่านมาแล้วนะฮะแน่นะดูนี้ฮะเชิญครับเชิญครับนี่แหละประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบางปลาม้าด้วย
เราไปจุ๊บไปจุ๊บลูกไว้ก่อน
และประธานชมรมไทยพวนสุพรรณบุรีด้วยนี่แหละครับ
เราไปจุ๊บลูกไว้ก่อน
เอาเรียกว่าสุดยอดนะเข้มแข็งครับพี่น้องเรา บันทึกภาพเป็นที่ระลึกกันไปอ่ะ สว่างไสวโชติช่วงชัชวาล ก็จะทำให้เรา
วันนี้นะคะแม่ขอปิดคลิปด้วยการเปิดงานจุดพลุจ้า
ได้รู้ว่าบ้านเมืองน่าอยู่ปลอดมลพิษเศรษฐกิจรุ่งเรือง
ว้าว
การจัดการบ้านเมืองที่ดีสงกรานต์สุพรรณบุรีตลาดเก้าห้องบางปลาม้าสุพร้รณบุรีประเพณียิ่งใหญ่ที่ในตัวเมืองสุพรรณนะฮะฉะนั้นพี่น้องไทยพวนรวมตัวรวมพล
จบแล ว เอ
คนไทยพวนเลือดสายไทยพวนเดี๋ยวชวนกันไป แสดงศักยภาพ
เอาสิ มาปิดคลิปตรงนี้
ที่ ต่อหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านณัฐวัฒน์สุวรรณประทีปเนาะที่ในเมืองสุพรรณบุรีในวันที่
พูดสิพูด
สิบสาม เมษายนเป็นวันเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์
อย่าลืม
ในวันพรุ่งนี้นะเจอพี่น้องไทยพวนทุกท่านเนาะมีกิจกรรมมากมายอ่ะพิมพ์ชนามีอะไร
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานสงกรานต์เก้าห้องร้อยปี
บ๊ายบาย
รังวิถีวัฒนธรรมแหล่งลุ่มน้ำท่าจีนในครั้งนี้นะคะ คือท่านชัดชัยประเสริฐสุวรรณประธานสภาองค์การ